อย่าซื้อไอ้ตั้งตาคอยลาบไปนั่นแล้วในสาบตาฟังเก่งอย่ามาร้องว่าพี่หมอลำพี่หมอลำถ้าจากมาวันนี้เอาตีคุณพี่นางว่านี้ไปใส่สิกลับไปเล่นไม่ไปเล่นมาต่อสบมียานกันไปบ่มียานกันไป
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ พระธาตุนาดูนนะครับ มาตอน 2-3 โมงครับถึงที่นี่ ก็เกือบเที่ยงแล้วนะขับรถมาช้าๆนะครับ นี่เป็น ภาพ พื้นที่นะครับของพระธาตุนาดูนนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ครับใหญ่มาก ก็ไปดูภาพบรรยากาศคนที่มา ร่วมงาน ประจำปีพระธาตุนาดูนปี 60 นะครับ
ค่ะ
ครับ
อภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค่ะบุญพระพุทธศาสนา
ขอให้อนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้รวยๆเด้อผู้ใดก็รวยอยู่แล้วขอให้รวยขึ้น
100 บาทค่ะคุณแม่สุนีเทียใหม่ 100 บาทคุณแม่ทองพูนชำนีกาค่ะ
ผู้ใด บ่ทันรวยก็ขอให้รวยนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้มีแต่บุญขอให้มีแต่กุศลที่ดีนะครับ
คุณแม่ทองพูนชำนีกาค่ะ
เอาไปปักนะครับเด้อเอาไปปักต้น
บ้านจานผู้ไทยสูงบุรีรัมย์ 100 บาท
มัดหญ้าค่าหรือว่าต้นดอกต้นหญ้าคาเนี่ย
คุณแม่ทองพูนชำนีกา
ต้นหญ้าค่าก็มีทีไปทีมาอยู่ดิ
บ้านจาน100บาทค่ะคุณพ่อฉลาดคุณบุญเรื่องค่ะคุณพ่อฉลาดคุณแม่บุญเรื่อง
ก็ ครับ ย
พุทธโรันา
งว่างอยู่หลายสายนะพี่น้องเฮาขามา
คุณพ่อฉลาดคุณแม่บุญเรื่องพุทธโรนา
ครับมือวันสำคัญสำคัญเนี่ยแน่นเพียบเลยนะครับพี่น้องที่มาทำบุญ
บ้านโพน้อยค่ะ ชุมพลบุรีสุรินทร์ 100 บาท
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆในการทำบุญ
คุณแม่ทองมีค่ะคุณแม่ทองมีบุญยวุฒิค่ะ
ครับเพราะว่า พี่น้องก็ทยอยกันมาเปลี่ยนสับเปลี่ยนมิตรสับเปลี่ยนหมุนเวียนวนไปวนมาอยู่นะครับทำบุญ
ของชัยกาฬสินธุ์คุณแม่ทองมีบุญยวุฒิของชัยกาฬสินธุ์ 100บาท
ครับ
คุณแม่สวัสดิ์มะละศรีค่ะคุณแม่สวัสดิ์มาละศรีของชัยกาฬสินธุ์ 50บาทคุณพ่อเสรีชำนีกาค่ะ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยทุกท่านนะครับขอเอาไปตีข้องตีระฆังเด้อ
คุณพ่อเสรีชำนีกา
ครับไปบอกกล่าวว่าเหาะได้
บ้านจานพุทไธสงบุรีรัมย์ 100 บาท
ผู้ขาได้ถวายได้ทำบุญแล้ว
คุณพ่อเสรีชำนีกา 100 บาทคุณแม่สังวานหนองระเวียงค่ะคุณแม่สังวานหนองระเวียง
เอา ครับ พี่น้องผมมาใหม่มาที่หลังอยากเฮ็ดก็ขอเชิญนะครับเข้ามาในเต็นท์ในลมสักก่อน
บ้านหนองคา
นะครับขันยืนอยู่ข้างนอกมันฮ้อน
ของชัยกาฬสินธุ์ค่ะ 100บาทคุณแม่สังเวียนหนองระวี
เข้ามาทางในให้มันเย็น ครับ อันผู้ใดพอท่านได้กินข้าวยังคิดว่าสิหิวข้าวแล้วก
บ้านหนองคา 100 บาท็ค่ะ
ชวนกันไป
อนุโมทนาบุญกับอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค่ะคุณสุจิตราสิงโคค่ะ
ครับก็ชวนกันไป
พระป่าลอยฟ้า
ครับเชิญคุณพ่อคุณแม่เข้ามา
คุณสุจิตรา
ถวายพระบรมธาตุนาดูนนะ
เลยครับเด้อคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย
พร้อมครอบครัวค่ะ
ลูกๆหลานๆนะครับที่มากับ
อยู่
ได้ทำ
ตากับยาย
อำเภอเมืองสวง
ทอดพระป่า
หรือมา
นะคะ
อยู่นะครับ
กับพ่อกับแม่อยากจะร่วมทำบุญก็ชวนพ่อชวนแม่เข้ามาหาลังเทียพ่อกับแม่ลืมข้าวไป
100 บาทคุณสุจิตราสิงโคพร้อมครอบครัวเมืองสวงค่ะ100 บาท
มาเข้ามานะครับ
คุณ วรชาติคำแก้วค่ะคุณวรชาติคำแก้วบ้านโนนเกษตรหน้าจืดมหาสารคาม
เข้ามาทำบุญนะครับ ทำบุญตักบาตร นะครับทำบุญตักบาตร
คุณวรชาติทับแก้วบ้านโนนเกษตร
เงินเอาใส่หรือว่าเอาใส่ก็ได้กับบูซ่านี่เลยก็ได้เด้อ
มหาสารคามค่ะ100 บาท
เอาเงินบูซ่านี่เลยก็ได้
คุณกฤษดาคุณกาญจนาตาทองค่ะ
สำบายเอา
คุณกฤษดาคุณกาญจนาตาทอง
ครับก็ตาม
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณพ่อบุญมี
ศรัทธาพี่น้องนะครับตามศรัทธา
เบิกขุนทศค่ะอำนาจเจริญค่ะเป็นจำนวนเงิน
ขอ อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะครับ
100 บาท คุณกฤษณา
ที่มา ร่วมทำบุญครับ
คุณกฤษดาคุณกาญจนาตาทอง
ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ
อำนาจเจริญ 100 บาท
ขบวนคณะผ้าป่าลอยฟ้า
คุณนิพนธ์สุปฏิค่ะคุณนิพนธ์สุปฏิบ้านหัวเจริญค่ะ
บวชป่าลอยฟ้า เอาพี่น้องอยากจะประพรมน้ำมนต์นะครับหลวงปู่พระคุณเจ้าเพิ่น
100 บาท อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่หนูเล็ก
ก็รออยู่นะครับผูกคอต่อแขนอยากจะบริจาคท่านก็
ปานิเสค่ะให้คุณแม่หนูเล็กปานิเส
เชิญนะครับเด้อคณะกรรมการเฮานางรออยู่เอาเชิญคุณตาคุณยาย
คุณพ่อคำพรบุญทิพย์ค่ะ
บูชานะครับเอา
คุณพ่อคำพรทิพย์บุญค่ะ
เท่าไรก็ได้ว่าไปยังนะครับถือว่าเอาไปทำบุญเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยว
ขออภัยนะคะคุณพ่อคำพรทิพย์บุญค่ะพร้อมครอบครัว
สายทั้งใต้ยังว่างเด้อย่างไปพุ่นหลักกันว่างๆพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาจาก
จากคุณธนบุรีสุรินทร์ค่ะ 100 บาท คุณพ่อคำพรทิพย์
บ้านไหนพ่อ
บุญค่ะ 100 บาท
ของเราโยมนะแวะเวียนเข้ามานะมาร่วมกันบูชาดวงประทีปประจำวันอังคาร นะมาบูชาดวงประทีปประจำวันอังคารนะสีชมพูโยมสีแห่งความรักประดุจดังเดือนกุมภาพันธ์นี้นะโยมนะวันนี้เราก็มาร่วมกันมารวมกันนะท่านใดที่เกิดวันอังคารก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเลยนะแม่นะได้มาร่วมกันบูชาดวงประทีปประจำวันเกิดของเรานะให้สว่างไสวประดุจดังดวงประทีปนี้นะโยมนะการได้บูชาดวงประทีปประจำวันเกิดในคราวครั้งนี้นะก็จะได้มีอานิสงส์ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะเจริญรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลนะเรียกว่าอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใคร
สายพร
นะวันนี้นะคุณโยมได้มาทำบุญไว้แล้วอาตมาภาพ
สายพรวงละครนะครับ มาจากขอนแก่น
นะขออ้างอิงเอาบุญญาบารมีขององค์พระบรมธาตุนาดูนนะอันศักดิ์สิทธิ์นี้จงได้มาดลบันดาล
ครับ โอ้สายอภร นี่แหละ ผู้เฒ่านี่ต้องรู้ขออภัยเด้อพี่น้อง
นะให้สายทานศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง
ผู้เฒ่าสายตา แยกแยะออกผู้นุ่มอะไร
นะทุกท่านทุกคนเนี่ยนะจงเจริญด้วยอายุวันนะ
ขออภัยนางสายอภร วงละครนะครับมาจากขอนแก่นนะครับที่ชัย
สุขาภาระปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ
มหาสารคาม
นะจะคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด
ได้มาบริจาค ปัจจัยสมทบ
นะขอให้คุณโยม
พัฒนาและอนุรักษ์
เชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับเอามาบูชาตามกำลังศรัทธา
พ่อแม่พี่น้องทุกผู้คนครับ
ขอประกาศอนุโมทนาบุญกับ
ตามศรัทธาพี่น้องนะครับก็ ยกมือใส่หัวเอาเงินใส่บาตรได้ก็ยกไปตั้งนะครับ
นางพยาสุทินศรีโชติครับ
เอาโปเงินโปทอง
มาจากบ้านหวายอำเภอวาปีปทุม
ถวายหรือว่าขึ้นไปถวายได้องค์พระธาตุนะครับ
จังหวัดมหาสารคามได้มาบริจาคทรัพย์เป็นจำนวน 100 บาท
อยากจะบวชป่าอยู่บ้านเขาก็ยกมือ ยกขึ้นสูงนิดนึงเอาถวายพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าก็รับเอารับเอาแล้วก็ส่งให้โยมขึ้นมาคือเ
สมทบกองทุนพัฒนาและอนุรักษ์องค์พระธาตุนาดูน
พอแล้วพอแล้ว
อันใดก็ตามนะแต่ว่า
ถือดีๆตั้งตรง
โอกาสนี้มีผู้มา
ตั้งตรงเดี๋ยวร้อน
ปีชง ทำพิธีขอพรจากองค์พระบรมธาตุนาดูน ชื่อว่า ขอชื่อหน่อย
นะครับ
มาเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้า มาทำบุญกัน
คุณ
เอกพุทธ
ขอประกาศอนุโมทนา
จตุรานนท์
นายสม
ผู้ที่เกิด
อยู่ไปจากมาครับ
มาจาก
ขอพระบารมีองค์พระธาตุนาดูนจงมาเป็นที่พึ่งให้แก่คุณสรายุทธ
บ้านหวายลาย สุใจนะครับ ได้บริจาคครับเป็นจำนวน 100 บาท
คุณสราวุธ จตุรานนท์ผู้ประกอบพิธีในวันนี้ด้วยเท
เพื่อประกอบความ พัฒนา พระบรมิธาตุ
ดสาธุขอเริ่มจุดเทียน
ความ
ประจำปี
ความเจริญรุ่งเรือง
จุดเทียนเล่มแรกเป็นเทียนวันเกิดผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ
ต่อไปขอกราบประกาศอนุโมทนา
ขอความเจริญรุ่งเรือง
กับคุณสโรธรถาโพ
ชีวิต จงมีแก่คุณ สรายุทธ
ท่านมาจากบ้านหนองบัวหลวง
สาธ
นะครับพุระนครศรีอยุธยา
ต่อไปหยดเทียนเล่มที่สองเป็นเทียนสะเดาะเคราะห์
มาประจำกองทุน มาสมทบกองทุนพัฒนาพระธาตุนาดูน
ขอให้ความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง
นะครับ
มาขึ้นไปครับ
ก็ขอเชิญนะพี่น้องเวียนเทียน เวียนเทียนก็ อยากจะให้พี่น้องให้มันเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆคือ
เสร็จแล้วเอานี้ขึ้นไปวาง ตรงนี้
ระลึกถึงคุณพระพุทธ
พี่น้อง
พระพุทธคุณก็คืออิติปิโสภควา
พี่น้องบางส่วน พี่น้องนะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธนี่
เอาวางตรงนี้ เดี๋ยวให้วางตรงนี้วางตรงนี้จะวางขึ้นไป
คงจะท่องได้ทุกคนนะพุทธศาสนิกชนได้นะครับ
เอาอันนี้ถือไว้
ท่อนที่สองหรือว่ารอบที่สองก็ระลึกถึงสวดสวาขาโต
ถือไว้ลงเดี๋ยวก่อน อ้าว พนมยื่นขึ้น
ภควตาธัมโมสันทิโกเนี่ยท่อนที่สามก็สุปฏิปันโนนะครับ
พนมมือ เดี๋ยวพาสวดคาถาพระประจำวันเกิดนะครับวันเสาร์ ว่านะโมพร้อมกัน
สามรอบนะครับให้ตั้งใจให้เป็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใจสมาธิเป็นสมาธิ เข้า มากกับ เข้าหลดหน้ามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บางคนก็กราบกราบยกมือมาทางนี้ ขอเชิญ มาทำบุญสุนทานน้ำกันครับ
โสรินตังมาสมิงจะโสรินตังคุณังโส
เห็นจากพระบรมธาตุนาดูนมองได้ก็ได้คือกัน
รินตังธรรมิกังโส
สะดวกมองไหนก็ไปมองกันเด้อพี่น้อง
รินตังมาสมิงจะสังฆนัง
มาทำบุญกับพระบรมธาตุนะครับ
สัพพโรคาพยังภวันมิยจะยังภวันตุเต
ตรงไหนก็ได้ มีหมดนะครับ
โส
ความสุขจะไปสร้าง
รินตังมาสมิงจะโสรินตังคุณัง
ทั้งหมด คณะกรรมการก็
โส รินตังธรรมิกังโสรินตังมาสมิงจะสังฆนังสัพพโรคาพยังภวันมิยจะยังภวันตุเต
พี่น้องสะดวก ตรงไหนมีความร่มเย็นสบาย หลังจากทำบุญแล้วก็ไปรับน้ำมนต์กับหลวงปู่
โส รินตังมาสมิงจะโสรินตังคุณัง
พอหลวงปู่สุขนะครับ
โส รินตังธรรมิกังโสรินตังมาสมิงจะสังฆนัง
ความ แล้วก็เอาว่านคน
สัพพโรคาพยังภวันมิยจะยังภวันตุเต
ร่วมกัน
สาธุ
ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ก็ขอ ให้พี่น้องที่ เวียนเทียนนะครับ
สวดคาถาสะเดาะเคราะห์นะครับ
ไปวางดอกไม้ไว้ตรงไหนก็ได้เด้อพี่น้อง
เจ้าตัวก็สวดด้วยนะครับสวดไปด้วยกัน
ส่วนเทียนนี่นำมาจุดข้างล่าง
อิติปิโสภะคะวาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาพระจันทร์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาพระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโส
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประดิษฐานไว้ ที่ สถูป ประจำอำเภอนาดูนของเราครับก็คือพระธาตุใหญ่
บูชาดอกไม้นมัสการพระธาตุนาดูน
อำเภอนาดูนครับทางคณะกรรมการกองทุนก็ดี คณะกรรมการบริหารก็ดีครับพี่น้องได้กำหนดเอาวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2560 ไปถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 วันนี้ก็เป็นวันที่
ดูแผนที่
4 ของงาน
พระบรมธาตุนาดูน
ปฏิทินของงานกับวันนี้ก็เป็นวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2560 พี่น้องทุกทารจิตได้เข้าสู่ลานบุญ เพื่อจะมานมัสการพระบรมธาตุหรือกันสิเว้า ง่ายกับว่าหลวงปู่พระธาตุของเฮากับพี่น้อง พุทธศาสนิกชน ที่ท่านได้เข้ามาลานบุญแล้ว เมื่อท่านไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วกา ท่านก็ไปเวียนวนสามรอบแล้วก็กับดังนั้น พี่น้อง เมื่อท่านได้วนเวียนสามรอบแล้วขอให้พี่น้องเดินออกมาทางตะเวนออกขององค์
ไป
เขียนในตัวเขาเขียนปู่ย่าตายายก็ได้ครับหลายๆอันนะครับเหรียญระฆังเงินระฆังทอง
คุณแม่มีชัยรัตน์ค่ะคุณแม่มีคุณพ่อสมจิตชัยรัตน์พร้อมครอบครัวค่ะ
นะครับ เอาระฆังเงินระฆังทองพี่น้องเขาอยาก ที่เขาที่บูชาถวายต้นระฆัง
ใส่บาตรพระประจำวันเกิดตักบาตรพระปัญจวัคคีย์นะวันนี้มีมากก็ตักบาตร108โยมนอชั้นใดก็ดีเพราะฉะนั้นวันนี้นะสายทานศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเลยนะโยมเนาะนะสายทานศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างอำเภอนะมาร่วมมารวมกันตั้งจิตอธิษฐานเอาดีๆคุณพ่อคุณแม่นะมีลูกหญิงก็ขอให้บอกได้ฟังความบอกได้สอนได้โยมนะมีลูกชายก็ขอให้เป็นที่รักของวงตระกูลนะเป็นคนดีของวงตระกูลสืบทอดวงตระกูลของเรานะให้เป็นหน้าเป็นตาได้เป็นเจ้าคนนายคนนะจะรับราชการเป็นตำรวจทหารก็มียศก็ขอให้เคลื่อนเงินเดือนก็ขอให้เพิ่มปีนี้ 15,000 ปีหน้าก็ 30,000 เลยนะโยมเนาะนะปีนี้ 30,000 ปีหน้าก็ให้ได้ 50,000 เลยโยม นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคุณโยมจะทำมาค้าขายเรื่องสวนไร่นาก็ดีนะจะทำกิจการงานสิ่งหนึ่งประการใดนะด้วยการถวายดวงประทีปประจำวันเกิดนี้นะอาตมาภาพก็ขอให้การทำมาค้าขายของศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนี้นะจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาระคือได้กำไรมากเท่าทวีคูณนะเรียกว่าอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครนะคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดนะก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้กำไรได้มีกินมีใช้มากเท่าทวีคูณนะคุณโยมจุดดวงประทีปก่อนนะ จุดดวงประทีปก่อนนะให้พ่อคณะกรรมการสุดหล่อของเราได้จุดดวงประทีปให้ก่อนนะจุดดวงประทีปแล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานเอาดีๆวางดวงประทีปของเราลงไปนะวางดวงประทีปของเราลงไปแล้วก็น้อมจิตน้อมใจโยมนะอธิษฐานเอาขอให้ชีวิตของเราโชติช่วงชัชวาลนะเรียกว่าอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครนะจะคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดนะขอให้ความปรารถนาของเรานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงเกิดเป็นอัศจรรย์ทันกินทันใช้โยมในปัจจุบันชาตินี้ก็ดีอย่างนี้เป็นต้นแหละนะเพราะฉะนั้นแล้วนะวันนี้อาตมาภาพก็ให้ขอเรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยมทุกท่านทุกคนได้แวะเวียนมาโยมนะทำกันเอาไว้นะคุณพ่อคุณแม่นะทำบุญกันเอาไว้นะมีเงินหมื่นติดบ้านมีเงินล้านติดบัญชีก็นะทำกันเอาไว้แม่นะอย่ารอ
เราทำไว้ให้เทวดาประจำวันเกิดของเฮากับทั้ง7วันมีเทวดารักษาทั้ง7วันพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ล้วนแล้วแต่มีเทวดาประจำวันเกิดของท่านบางองค์ท่านพี่น้องท่านเสียมย่านท่านบ่มีย่านที่ทรงไม่เฮา
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะ
ดังนั้น เมื่อเฮาทำบุญให้ท่านไปหาเทวดาองค์ประจำวันเกิดของท่านแล้วท่านจะมี
แล้วแต่ศรัทธานะ
ญาณท่านจะได้ทรงญาณมาให้พี่น้องได้รักษาท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องตลอดทั้งครอบครัวของท่านได้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีให้ท่านได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนามีความสุขความเจริญเป็นว่ามั่งมูลพูนมี
หยอดที่ตู้บริจาคได้เลยครับ
สิริพิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สมบัติให้ไหลมาที่มาเมื่อท่านได้บูชาดอกมหาละรวยประจำวันเกิดของท่านแล้วท่านจะได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องติดต่อนำคณะกรรมการเพื่อ จะให้พี่ให้น้องได้บูชากับ นั่นก็ให้พี่น้องเกิดวันอย่างก็ถามเลยครับพี่น้อง
สามนำคณะกรรมการเมื่อนี้พี่น้องตำบลหนองไผ่เพิ่นมาให้บริการในพี่น้องเพื่อเดินทางเข้าสู่ในงานนมัสการพระบรมธาตุของเฮาเมื่อนี้ก็เป็นวันที่7แล้วเนาะพี่น้องเมื่อท่านได้ซื้อดอกไม้บูชา แล้วก็ท่านได้ไปเวียนวน3รอบในองค์พระบรมธาตุของเฮาแล้วกับพี่น้องเดินออกมาทางด้านตะเวนออกแล้วก็มา บูชาประทีปลอยน้ำครับน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ได้ไป อัญเชิญในวันที่3 กุมภาพันธ์ครับได้มาให้พี่น้องได้ บูชาน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ในใจกลางดอกน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นก็สิมีร้อยพระพุทธบาทครับพี่น้องให้ท่านได้โยนเหรียญบาทเข้ามาครับพี่น้องเหรียญ5เหรียญ10ก็ได้ครับพี่น้องโยนเข้าไปในร้อยพระพุทธบาทในครั้งพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านสำเร็จพระอรหันต์แล้วครับพี่น้องท่านได้ มีพญามุจลินครับปกครองในเมียงบาดาล ทราบข่าวว่าพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสำเร็จพระอรหันต์แล้ว ท่านจะไป โปรดพระมารดาอยู่สันดาวดึงแล้วกับพี่น้องเมื่อทราบข่าวว่าท่านได้กลับมาท่านจึงพญามุจลินจึงได้ไปอาราธนานิมนต์ไปแสดงธรรมอยู่ที่เมียงบาดาลเพราะท่านใดเสด็จไปถึงกับพี่น้องในเมียงบาดาลท่านได้แสดงธรรม ให้พญามุจลินนั่นแล้วท่านก็ได้กลับมาในแม่น้ำอโนมานาที่นั้นมีพระเจ้าอโศกมหาราชในครองราชสมบัติในเมียง กรุงพระเจ้าอโศกมหาราชครับได้ครองราชสมบัติ
พี่น้องก็จะผูกสมาธิ
ไว้ใน
เกิดเป็นกุศลตั้งใจมาไกลแล้ว
จนมาถึงในปัจจุบันนี้พี่น้อง
อาบน้ำสาง เที่ยงเป็นเที่ยงตายรถล่าก็หลาย มาถึงแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นบุญเป็นกุศลที่ดีเด้อพี่น้องมาสร้างน้ำทำบุญกัน
ไกลนอกไหลทัน บุญกุศลเท่านั้น
หลังจากลงเพลแล้วก็มาสร้างบุญสร้างกุศล
คืออาวุธประจำกายยามมีความชราไหลมาทบถึงแล้ว
สงโยมพ สัพบรมธาตุ เครื่องบริจาคต่างๆกับนี่ไว้สำหรับพี่น้องที่เฮ็ด
ให้ยึดเอาดวงแก้วสามประการเป็นที่พึ่งเอาศีลทานจิตภาวนา
สำหรับ เทศท่านะประจำวันเกิดเด้อ
เวลา เข้าสู่สนาม
ตามกำลังศรัทธาพี่น้องที่เอาบริจาคไหนก็ได้หยอดลงในตู้
เอาผลทานเข้าน้ำเศร้าเที่ยงจัง
พอหยอดลงในตู้แล้วก็ไปรับเพียงไปรับมาไล่
แย่เป็นเสบียงเพียงพอบ่ขาดเกิน
แล้วก็ ไป
ยาม
สงน้ำเทศฟ้านะมาเด้อ
เวลาตายวิญญาณอุ้ม
พี่น้องทั้งหมดได้ดอกไม้เด้อให้ย่างไปทางด้านตะวันออกจังน้อยเด้อ
เอาผลกรรม ที่เฮาแต่ง
ขันผู้เฒ่าให้เพิ่นนอนอยู่นี่ก็ได้ให้ผู้นุ่มไปเพิ่นมา
เด้อแม่เด้ อ
ขันย่างไปแล้วมันเมื่อย
บัดยามเป็น
ไปรอบป่าเพิ่นไป
เหตุมาลองงองแงงกำทันสีนอกแต่งคน
ผู้นุ่มไปเอามาอีกแน่
ยามตกทุกข์พาผ่านพ้น ยามยากจนให้พ้นผ่านเด้อแม่เด้ อยามมีจิตการเกิดวิโยคโศกเศร้าใจเจ้าให้ซื่นาน บุญกุศลของท่าน คือมีเพื่อนสาย งามเจ้าเดินทางไป ที่ใดบ่มียาน บุญเป็นสะพานเดินข้ามว่าจาวนบ่มีใหญ่เป็นสำเภาพาไป เป็นยนต์ที่จากบ้านพาข้ามสู่วิมาน บุญกุศลของท่าน คือปราสาทเวียงวังบุญเป็นอาหารที่ยากกายเสวยได้ เฮาคนมีบุญไว้ เฮาไปใส่ บุญสิได้ เด้อเป็นหมู่ ตอนนี้คุณแม่อยู่เมืองมนุษย์
อุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชนญาติผู้ที่ล่วงลับไป
ปรับพรมน้ำมนต์ วัดแสนหลวงพ่อต้องแสน ขอมีเงินความอยู่สุขสบายนะครับ ให้พระคุณเจ้าหรือว่าหลวงพ่อมันปรับพรมน้ำมนต์ให้นะครับเนาะ การมาทำบุญครับ
พี่น้องกำลังหลั่งไหล โลล่านบุญล่านธรรมมาแสวงบุญ มาเสริมบุญบารมีนะครับ ให้กับเจ้าของ พี่น้องที่เกิดปีเถาะ ปีเถาะก็คือปีชง ปีชงรวบก็คือปีละกา ปีมะเมียปีชวดเนาะพี่น้องที่เกิดในปีเรานี่ หรือพี่น้องผู้ใดมีลูกหลานมีญาติที่เกิดในปีชง กามา ไอ้พ่อภาพแม่ภาพ มาเฮ็ดทำ